สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดเราก็ออกเดินทางไปลุยงานคือเก่านี่ไปกับคนอ้วน เขาคือคนอ้วน สวัสดีค่ะ ออกเดินทาง หนาวพี่น้องเอ้ย วันนี้อากาศหนาว ไหวตวน จะมัดดีเลยล่ะตา ขี่รถให้มันตรงๆหน่อยดิ โอ้ไม่ดีเลยสนายตะอีลแม่งเอาตะใส่วิธีเดิมกี้
ลืมไปเอาขึ้นมาแล้วตรงนี้
มันลั่นแล้วตา ฮะ อะไรอ่ะ อุ้ยอะไร อุ้ยจะลั่น
จะแล้ว
จะลั่นมันลั่น โอ้ยอันนี้เกาะเราเอาตะรบรถไปตื้อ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 โอ้พอได้ได้หาหน่อไม้เนาะตะอ้วน มีแต่อ้วนอ้วนเลย
จะแล้ว
ตาอยู่นี่ก็ย้ายแล้วเหรอ โอ้ยลมแรงมากเลย หน่อไม้เต็มเลย มีคนเอาไปแล้ว อะไรอ่ะ ปลาอะไร ฮะ ฮะตา
ตัวใหญ่มากเลย
ปลาอะไรยังไม่ได้เปิดเลย อะไรอ่ะ ตาอ้วน
ว้าว
ปิ้งเหรอ อยู่ตรงไหนละถุงเจ้านะ ตาไม่เห็นมีเลย
มาสักพักมาสินะ ตั้งป้อมกันละ อ๋อรังมอดะทุ่งไปโย้
โอ ยเธอเป็นคนเก็บเราจะรู้ได้ไง
เยี่ยมกี่ละ
เออเธอเป็นคนเก็บ บักดำมันโมโห โอ้ย ลม พอดีเลยทอดกรอบตอนเที่ยง สุดหมานนะคะ ได้ ปลาช่อนหนึ่งตัว เอาไว้ทำป่น คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ